องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าปางไสยาสน์เป็นพระนอนที่มีความยาว 55 เมตร หรือว่า 27 วา 2 ศอก นะครับเป็นพระพุทธรูปที่มีความยาว มากที่สุดเป็นอันดับ 3 ของประเทศครับ พระนอนนี่จัดสร้างเมื่อปี 2550 ครับ แล้วก็แล้วเสร็จปี 2556 ด้วยงบประมาณ 95 ล้านบาท ก็เดิมทีเป็นความปรารถนา ของหลวงพ่อเจ้าอาวาสนะครับ ท่านพระครูวิจารณ์วิหารกิจ เจ้าอาวาสวัด สุขุมารามองค์ปัจจุบัน ท่านปรารถนาที่จะสร้าง พระจำนวน 84,000 องค์ แต่เนื่องจากท่านชราภาพแล้วนะครับ จึงได้ปรึกษาหารือกับ ลูกศิษย์ ซึ่งก็คือท่าน หลวงพ่ออนันต์นะครับ ท่านเจ้าคุณพระราชภาวนาโกศล เป็นเจ้าอาวาสวัดจันทาราม หรือว่าวัดทะสุง ท่านก็เห็นว่าเนื่องจากหลวงพ่อสุรินทร์เนี่ยชราภาพก็เกรงว่าจะสร้างจำนวน 84,000 องค์ไม่แล้วเสร็จ จึง คิดที่จะดำเนินการจัดสร้างพระใหญ่องค์เดียว และบรรจุพระ ซึ่งเป็นปางสำริด ไว้ใต้ฐานจำนวน 84,000 องค์แทนครับ ส่วนบริเวณพระนอนเราก็จะมีสถานที่สำหรับให้พุทธศาสนิกชนทั่วไปได้มาทำบุญนะครับ เรามีเครื่องสักการะวิหารเปิดตั้งแต่เช้าตั้งแต่ 6 นาฬิกา จนถึงประมาณ 18 นาฬิกาครับทุกวันครับ บริเวณวัดเราก็จะมีห้องสุขาให้บริการนะครับ แล้วก็มีสำหรับผู้พิการด้วยนะครับ เราจะมีทางลาดสำหรับรถวีลแชร์ขึ้นไปนะครับ ก็ขอเชิญชวนนะครับ พุทธศาสนิกชนได้มากราบสักการะขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลครับ